เปล่า กลัวน้องจะโดน
อ๋อ
แดนเซอร์เหยียบ
อ๋อ
อยู่ข้างล่างนะลูกนะ
ไม่ใช่ลูกเมียน้อยนะ
ไม่ต้องร้องนะลูกนะเดี๋ยวพ่อไลอัน
มองทุกคนมองทุกคน
เดี๋ยวพ่อไลอันให้ตังค์20 บาทนะลูกอย่าร้อง
เดี๋ยวพ่อทำงานก่อนนะลูกนะ
จ้าฟังพ่อนะลูกนะ
หน้าเหมือนฉันเลยนะเนี่ย
<laughs> แม่
หน้าเหมือนพี่ใหญ่เลยเขาบอก
เหมือนด้วยเหรอ
ฮะ
เหมือนใช่ไหม
ครับคล้ายครับคล้าย
อ๋อ ลูกพ่อ
เดี๋ยวสักครู่นะฮะกำลังโดนทิ่มแทงอยู่ครับ
ครับผม
โอเคครับ
เอา อันนี้ล่วง
เก็บนะครับพี่
อะไรนะครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดินไปทั่วแล้วครับ
อันนี้อะไรครับเนี่ย ระเบิดใช่ไหมครับคิดเลยแล้วเชียวแหม
ไม่ โอ้โห
พร้อมพลีชีพครับ เดี๋ยววางแรงนะเดี๋ยวระเบิด
ครับน้องๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่หรือว่าเป็นอายุเท่าไหร่ก็รักไลอันเหมือนกันนะครับขอบคุณที่ให้กำลังใจนะครับ ถ้าเกิดต้องขอเคลียร์เวทีก็อย่าว่าพี่เนาะ
ไม่ต้องร้องไห้นะ
นะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าให้กำลังใจกันนะครับผม
มอง
เอาน้องจะไปดึงมาลัยไลอันที่ลูก
ฮะ
ใจเย็นลูกใจเย็นเดี๋ยวพ่อ
นี่เป็นมิตรแต่เด็กเลยเหรอเนี่ย
<laughs> เป็นมิตรที่แบบเป็นเพื่อนที่ดี
ใช่ใช่ครับ
เอาไม่เล่นมิจฉาชีพอะไรเงี้ยหรอ
เดี๋ยวเขาจะร้องไห้เนี่ย
ไม่ร้องนะลูกนะ รู้จักพี่ไลอันไหมลูกรู้จัก ไหมพี่ไลอันหล่อไหมลูก หนูดังดังดังลูกดังๆพี่ไลอันหล่อไหมจ๊ะ
พูดว่าอะไรนะ หล่อไหม
พี่ไลอัน
เอออ๋อ ใช่ไหม
ครับ
กินข้าวยัง
กินข้าวยัง
กินข้าวยังถ้าทางจะหิวนะยัดมือทั้งอันเลย
กินข้าว กิน รู้ได้ไงว่าเขาหิว
นั่นน่ะมือเขาเปียกน้ำลายเลยนะ ฮะเขินเหรอ ไม่น่าทรงนี้เหมือนเพิ่งปลุกมา
แต่น้องแบบรีบมาดูพี่ไลอันเนาะ
ใช่ครับ
ดูสิขนาดรองเท้ายังใส่กลับด้านอยู่เลย
ใช่
ตาไวจริง
โอ้ใส่ของพี่มาใช่ไหมเนี่ย ใส่เป็นเรือเลยลูก
ๆโอ้
อันนี้ถ่านหมดป่ะหรือไง ลูกใครครับเนี่ย
ลูกใครครับลูก
ไม่รู้เอาแล้วเธอถ่ายอยู่นะลูก อ๋อ
อ๋อ
ลูกใครลูกใครครับ
ครับลูกใคร
ลูกใครครับ ไม่มีด้วยไม่มีคนรับ ไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิดอายเขา ปิดไว้
จ้าลูก
ลูกใครครับ แม่ชื่ออะไร
แม่ชื่อวรรณาครับ
อ๋อ นู่นเลยครับไปเชิญ
ใช่ไหมลูก
หนูลูกใครเนี่ยพี่อยากรู้
แม่อยู่ไหนลูกแม่อยู่ไหน อยู่ไหน
คนไหนแม่คนไหนแม่
อะไรนะลูก หนูจะเปิดสะดือทำไมล่ะ ไม่ต้องเปิดสะดือแล้วลูก เอาอย่างนี้
ทั้งคืนน่าจะไม่จบพี่วันนี้
ใช่ใช่เอางี้เดี๋ยวน้องลองไปเดี๋ยวก็เดี๋ยวหนูอยู่ตรงบันไดนะลูกนะนะลูกนะ
ร้องเพลงดีกว่า
ต้องมีทั้งปอบทั้งโยนทั้งคู่ เดี๋ยวหนูนั่งตรงนี้นะลูกนะให้พี่เขาทำงานก่อนนะนะลูกนะ
ประกาศ
ประกาศใคร
รถหมายเลขทะเบียน 4ขอไข่ชอช้างกรุงเทพมหานคร7534อยู่ที่ไหน ไปที่รถของท่านด่วนนะครับตอนนี้รถของท่านโดนชน
อ้าว
ประกาศ รถ
เอาตั้งใจฟังทะเบียน
4ขอไข่ชอช้าง กรุงเทพมหานคร7534อยู่ที่ไหน เจ้าของรถไปที่รถด่วนนะครับ รถของท่านโดนชนคู่กรณีรอซื้อรถให้ใหม่อยู่นะครับ
โอ้โห ไม่ต้องรีบไปแล้วใจปั้มขนาดนี้ ไม่ใช้ไม้เลยไม้ดัง
ใช้ไม้วัดครับ
ไม้วัดเหรอครับโอ้โห
ครับ อันนี้เราใช้ไม้เวทีดังเฉพาะแค่ตรงนี้
กล้อง นี่ไม้ลังลั่นเลยนะเมื่อกี้เอามาครับสำรวยลืมคำครับ
ครับผม
เดี๋ยวเดินวนเดินวนเดินวน
ได้